สวัสดีครับ แล้วขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch DooBallClub นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นพอดแคสต์นะครับ ที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับโลกวงการฟุตบอลและกันที่เรื่องที่น่าสนใจต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมากับเรื่องอะไรฮะ มากับเรื่องของ Cristiano Ronaldo สักหน่อยครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของ Cristiano Ronaldo กระโดดได้สูงแค่ไหนนะครับ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามจากการที่เห็นรูปบ้าง ได้เห็นด้วยตาตัวเองบ้าง การ take off ที่ดูสูงกว่าคนอื่นเหลือเกินเนี่ยแล้วก็หม่งเข้าไปอย่างสวยงามทำให้เรื่องการกระโดดของโรนัลโดดูแล้วน่าจะเกิดการตั้งคำถามสำหรับทุกคนครับว่าจริงๆแล้วเขากระโดดสูงได้แค่ไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด sub แล้วก็กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำกันต่อไปนะแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยครับอาจจะต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยเพื่อที่เราจะได้สามารถหาคำตอบเป็นชิ้นเป็นอันได้นะครับมันต้องย้อนกลับไปในปี 2011 เลยนั่นเองครับขณะที่ Cristiano Ronaldo เนี่ยยังค้าแข้งอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดที่ประเทศสเปนนั่นเองนะฮะแล้วถามว่าในปี 2011 เนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับทางด้านของ University of Chichester เนี่ยครับเขาได้ทำ Biomechanic Test ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำ documentary หนึ่งนั่นเองถามว่า Biomechanic Test คืออะไรครับมันคือการทดสอบชีวกลศาสตร์นั่นเองเนาะแล้วสิ่งนี้ครับที่ทำให้เราเนี่ยน่าจะได้ค่าที่ใกล้เคียงหรือว่าตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดหรือว่าเขาเรียกว่าแม่นยำที่สุดนะครับเพราะว่ามันมีการวัดจากเครื่องมือหรือว่าอะไรต่างๆที่ชัดเจนเนาะว่าทางด้านของ Cristiano Ronaldo เนี่ยสามารถกระโดดสูงได้เท่าไหร่กันแน่ จากการทดสอบเนี่ยครับก็แบ่งออกมาเป็น2อย่างนะครับนั่นก็คือการยืนแล้วค่อยกระโดดนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการวิ่งมาแล้วค่อยกระโดดนั่นเอง2อย่างเนี่ยเรียกได้ว่ามีความต่างกันเยอะพอสมควรครับจากการทดสอบเนี่ยครับทางด้านของคริสเตียโนเมื่อยืนแล้วค่อยกระโดดเนี่ยจะสูงขึ้นมาประมาณ 44 เซนติเมตรนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เรียกได้ว่าใช้ได้มากๆแล้วนะแต่ถ้าเขาเนี่ยวิ่งมานะครับแล้วค่อยกระโดดเนี่ยจะสูงถึง 78 เซนติเมตรเลยทีเดียวทีนี้ไอการที่จะบอกว่าสูงจากพื้น 78 เซนติเมตรเนี่ยเราจะเอาไปวัดกับอะไรให้มันดูว่าอ๋อมันสูงขนาดนี้นะหรือว่าโอ้โหมันสูงขนาดนี้เลยเหรอเอาง่ายๆครับผู้เล่น NBA เนี่ยนะครับจากค่าเฉลี่ยเนาะแล้วผมก็ลองไปเช็คมาหลายๆเว็บเนี่ยเขาก็บอกได้ตรงกันนะครับว่าผู้เล่น NBA จะมีค่าเฉลี่ยเวลาวิ่งมาแล้วกระโดดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 71 เซนติเมตรเท่านั้นครับแต่ทางด้านของ Cristiano Ronaldo เนี่ยนะครับจากการทดสอบได้ถึง 78 เซนติเมตรแสดงว่าทางด้านของ Cristiano Ronaldo เนี่ยอยู่ above average หรือว่าเหนือกว่าค่าเฉลี่ยของนักบาส NBA ถึง 7 เซนติเมตรเลยนะครับนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าความสุดยอดของ Cristiano Ronaldo ในการกระโดดเนี่ยมันเยอะแค่ไหนเนาะ ทีนี้พอเราทดสอบแล้วใช่ไหมครับว่าได้ 78 เซนติเมตรเนี่ยผมว่าจะพาทุกคนมาดูในสนามจริงๆสักหน่อยครับว่าทางด้านของ Cristiano Ronaldo เนี่ยจะสามารถกระโดดได้สูงเท่าไหร่เนาะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหลากหลายปัจจัยมากๆเอาอย่างเช่นง่ายๆเลยนะครับว่าการที่ให้โรนัลโดมากระโดดในช่วงนาทีที่1เนี่ยครับมันก็คงจะต่างจากการกระโดดนาทีที่ 90 แน่นอนเพราะว่าอาการของกล้ามเนื้อที่ถูกใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะอ่อนแรงลงถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็จะมา เสริมเพิ่มเติมด้วยว่าเวลาที่เขาสามารถทำประตูโดยการที่กระโดดได้สูงมากๆที่สุด 3 อันดับเนี่ยจะมีความสูงเท่าไหร่บ้างนะฮะ เอาเป็นลูกแรกเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือการหม่งใส่โตริโนครับตอนนั้นเนี่ยคือปี 2019 นั่นเองครับ Cristiano Ronaldo เนี่ยยังอยู่กับ juventus นะครับแล้วในนัดนั้นครับในนาทีที่ 17 ทางด้านของโตริโนเนี่ยสามารถขึ้นนำไปได้ครับแต่ว่าทางด้านของทีม juventus เนี่ยก็ไม่ยอมแพ้รวมถึงทางด้านของ CR7 ด้วยนะครับนาทีที่ 84 เนี่ยครับที่ Cristiano Ronaldo สามารถกระโดดไปหม่งและสามารถตีเสมอให้กับทีมได้นะครับในตอนนั้นเนี่ยมีค่าเก็บไว้นะครับนั่นก็คือแกกระโดดสูงขึ้นมาถึง 2.47 เมตรนะครับหรือว่า 247 เซนซึ่งนี่นับจากพื้นนะครับนับจากพื้นเนาะถึงหัวของ Cristiano Ronaldo นั่นเองนะครับและถ้าเรานะครับจะนับว่าจากพื้นถึงปลายเท้าของ Cristiano Ronaldo แบบง่ายที่สุดเนี่ยนะครับเราก็ต้องแค่เอา 247 ไปลบกับ 187 นั่นก็คือส่วนสูงของ Cristiano Ronaldo นั่นเองก็จะได้ออกมาว่าทางด้านของ Cristiano Ronaldo เนี่ยสามารถกระโดดได้สูงถึง 60 เซนติเมตรเลยทีเดียวครับหรือว่าถ้าใครอยากวัดง่ายๆก็คือ 2 ไม้บรรทัดนั่นเอง ทีนี้มาถึงอันดับที่ 2 นั่นเองครับนั่นก็คือการหม่งใส่ซามโดเรียครับของ Cristiano Ronaldo ครับลูกนั้นเนี่ยคือการที่อเล็กซานโดรนะครับ cross เข้ามาแล้ว Cristiano Ronaldo เนี่ยก็ take ตัวหม่งเข้าไปทำให้สกอร์ที่เสมออยู่ 1-1 ตอนนั้นเนี่ยครับกลายเป็น 2-1 และเป็นลูกที่พา juventus คว้าชัยชนะในนัดนั้นมาได้ด้วยนะครับแล้วถามว่าลูกนั้นเนี่ยโรนัลโดสร้างสถิติไว้ที่เท่าไหร่ครับมันคือการที่ Cristiano Ronaldo กระโดดนะครับแล้วถ้านับจากพื้นถึงหัวของคริสเตียโนเนี่ยครับจะมีค่าเท่ากับ2เมตร56เซนหรือว่า256เซนติเมตรนั่นเองนะครับและถ้าเราเอามาลบนะครับกับ187เซนของ Cristiano Ronaldo เนี่ยก็จะเท่ากับว่าคริสเตียโนสามารถกระโดดสูงนะครับถึง 69 เซนติเมตร แต่จากค่าของ juventus เนี่ยครับที่ทางด้านของ juventus นับมาเนี่ยนะครับมันจะเท่ากับ 71 เซนติเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนประมาณ 2 เซนนะครับถ้าเราใช้วัดตรงๆกับที่ Official ของ juventus บอกมา แต่นั่นแหละครับการกระโดดสูงประมาณ 70 เซนไม่ใช่ว่าใครจะสามารถทำได้ง่ายๆนะครับและแม้ว่ามันจะน้อยลงนะครับมันจะน้อยลงเนาะมากกว่าที่ทางด้านของ Cristiano Ronaldo เคยทำไว้ในห้องทดสอบเนี่ย แต่อย่าลืมนะครับว่าการทดสอบมันเกิดขึ้นในปี 2011 เนาะ แล้วการที่ทางด้านของ Cristiano Ronaldo โหม่งใส่ซามโดเรียเนี่ยนะครับเขาเกิดขึ้นในปี 2019 เพราะฉะนั้นการที่ผ่านมา 8 ปี ร่างกายที่มันเริ่มค่อยๆจะโรยลาลงถึงแม้ว่าจะบอกว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งมากๆ ถูกไหมแต่แน่นอนครับว่าอาจจะโกหกยากเหมือนกันว่าร่างกายมันก็มีการ drop ลงเหมือนกัน ซึ่งผมว่ามันก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่เรียกได้ว่าสุดยอดอยู่ดีนะครับสำหรับ Cristiano Ronaldo ในวัย 34-35 เนาะ และมาถึงอันดับสุดท้ายนะครับ ผมขอให้เป็นอันดับ 1 ร่วมเลยแล้วกันนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือในยูโร 2016 นั่นเองที่ทางด้านของ Cristiano Ronaldo เนี่ย take ตัวขึ้นไปนะครับโหม่งใส่ทีมชาติเวลส์นั่นเองนะครับ แล้วลูกนั้นเนี่ยทางด้านของ Cristiano Ronaldo สามารถกระโดดขึ้นไปได้ถึง 2 เมตร 65 เซนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วของ Cristiano Ronaldo ถูกไหมและอีกลูกหนึ่งที่หลายๆ คนน่าจะจดจำได้ดีนะครับนั่นก็คือการโหม่งใส่ manchester united ในปี 2012 ถึง 2013 นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าลูกนั้นเนี่ยมีการถกเถียงนะครับ แล้วก็สื่อแต่ละสื่อเนี่ยอาจจะให้ค่าไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางสื่อเนี่ยก็ให้อยู่ที่2เมตร65 เซนและบางสื่อก็ให้ถึง 2 เมตร 93 เซนเลยทีเดียวนะครับ เมื่อมันมีการคลาดเคลื่อนนะครับ หรือว่ามี 2 ตัวเลขเนี่ย ผมก็จะขอคิดทั้ง 2 แบบเลยแล้วกันครับ เอาอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนั่นก็คือเวลาที่โรนัลโดกระโดด แล้วนับตั้งแต่พื้นยันหัวของโรนัลโดเนี่ยได้ 265 เซนนะครับ Cristiano Ronaldo จะสามารถกระโดดสูงถึง 78 เซนนั่นเองครับ นั่นก็คือเท่ากับตอนที่เขาเนี่ยเข้าไปทดสอบในปี 2011 เลยถูกไหมแต่ถ้าเรายึดหลักว่าเฮ้ยทางด้านของโรนัลโดเนี่ยสามารถกระโดดตั้งแต่พื้นนะครับเรานับไปยันหัวที่เขากระโดดได้สูงที่สุดเนี่ยเท่ากับ 293 เซนเนี่ยนะครับทางด้านของโรนัลโดจะสามารถกระโดดสูงถึง 1 เมตรกับอีก 6 เซนเลยทีเดียวฮะ และถ้าจะเอาการกระโดดสูง 106 เซนเนี่ยนะครับไปเปรียบเทียบกับนักบาส NBA สักคนหนึ่งผมก็ต้องยกให้กับ Tracy McGrady นั่นเองนะครับ ที่เขาสามารถกระโดดได้ถึง 42 inches หรือว่า 42 นิ้วเลยทีเดียว เพราะว่า 106 เซนที่ Cristiano Ronaldo สามารถกระโดดได้เนี่ยนะฮะมันเปรียบเท่ากับประมาณ 41.7 นิ้ว หรือว่าค่อนข้างไปทาง 42 นิ้วนั่นเอง ถ้าใครเป็นแฟนบาสก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าการกระโดดของ Tracy McGrady ก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะฮะอ่ะแล้วก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ว่า Cristiano Ronaldo กระโดดสูงจากพื้นเท่าไหร่กันแน่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฮะ ช่วยกดไลค์กด sub แล้วก็กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟน Basketball หรือว่าจะเป็นแฟนฟุตบอลนะครับ ก็สามารถมารับชมคอนเทนต์ที่ช่องเราได้ครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ